เอาเลยครับ สวัสดีวัยรุ่นติดเกมทุกท่านนะครับผมและอยู่กับ Delta Force เช่นเคยนะครับ โอเคคุณผู้ชมครับ อีกไม่กี่อึดใจก็น่าจะถึงซีซั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงแล้วนะครับนะ ต้องบอกเลยว่าน่าจะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นอีกเยอะแยะแน่ๆครับนะ ต้องบอกแบบนั้นเลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นเนี่ยเรามาหาอะไรสนุกๆเล่นกันดีกว่าครับนะทุกคน โอเค อย่างที่บอกไปเมื่อ part ที่แล้วครับนะว่า part นี้เนี่ยเราจะเข้าไปสู่ในโหมดของ Shotgun Storm ครับนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าผมเคยลงไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แต่นานมากแล้วแหละตอนที่โหมดนี้มันมาใหม่ๆนะ ต้องบอกเลยว่าสนุกจัดครับนะ ลูกซองล้วนๆครับ วิ่งเข้าใส่นี่คือแบบว่าสะใจจัดๆนะครับนะ เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเล่นAttack Defense เนี่ยยากมากครับที่ผมจะเอาลูกซองไปเล่นนะ จะเล่นได้ก็ต่อเมื่อด่าน Train Line ที่เป็นsector bunker นะครับ อันนั้นนะมันพอเล่นได้ครับ แต่ที่เป็นsector อื่นหรือด่านอื่นเล่นไม่ได้เลยครับทุกคน นานๆทีจะได้จับลูกซองสักทีครับนะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลูกซองที่ผมเอาไปเล่นวันนี้บิวอะไรไปบ้างครับ let's go เลยสำหรับใครที่มองหาการเติมเกมอย่างคุ้มค่า ผมขอแนะนำ Gas Top Up บริการเติมเกมที่ดีที่สุด รวดเร็วปลอดภัยไร้ refund การันตีด้วยผู้ใช้มากกว่า 200,000 คน เปิดบริการมาแล้วมากกว่า 4 ปี และจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมาย และตอนนี้ Delta Force ก็สามารถเติมผ่าน Gas Top Up ได้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ มีทั้งแพลตฟอร์ม Steam และ Garena นะครับ รวมถึง mobile ด้วยนะครับ เพียงแค่ใช้ UID ก็สามารถเติมเกมได้แล้วนะครับ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Gas Top Up อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันนะครับ โอเคทุกคนกระบอกแรกที่ผมจะเอาลงไปเนี่ยก็คือ 725 Double Barrel Shotgun นะครับนะหรือลูกซองแฝดลูกซองกำนันแล้วแต่จะเรียกนะครับนะ ทีนี้เนี่ยผม rebuild เข้าไปใหม่ครับทุกคน foregrip ที่ผมใส่เข้าไปเนี่ยเป็น Accurate Hand Stop ครับ ตัวนี้เพิ่ม Handling เต็มหลอดเลยนะ แล้วก็ Muzzle อ่ะจริงๆแล้วผมอยากจะใส่เหมือนกันครับนะทุกคนมันบวก control นะครับ แล้วก็เวลาเราเล็งยิงเนี่ยกระสุนมันจะไม่กระจายออกนะครับ มันจะรวมกลุ่มกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยระยะ Shotgun Storm เนี่ยมันค่อนข้างสั้นครับ เราเลยไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องใส่ขนาดนั้นนะทุกคนผมก็เลยถอดออกครับ แล้วสิ่งสำคัญที่ผมต้องการคือเสียงยิงของปืนนี้ครับมันสะใจครับถ้าเราใส่เก็บเสียงไปเนี่ยเสียงมันแบบเหมือนปืนป๋องแปงนะทุกคนส่วน pad เนี่ยผมใส่เป็น DD Python Handguard ครับบวก Handling นะทุกคน 1 ขีดทั้งหมด 3 อันเลยครับ แล้วก็บาเรียวเนี่ยใส่เป็นบาเรียวยาวครับ ถ้าใส่เป็นบาเรียวสั้นมันก็จะเป็นaccuracy ใช่ไหมต้องวิ่งยิงครับ น่าจะไม่รอดครับนะ เพราะว่าปืนที่เขาถือกันคือลูกซองทุกคนครับ วิ่งวิ่งเข้าไปนี่หัวทิ่มแน่นอน แล้วก็ optic เนี่ยผมใส่เป็นรางครับนะทุกคนแล้วก็ติดpanoramic red dot เข้ามา 1 อัน แล้วก็เลเซอร์อีก 1 อันครับ สีแดงแรงฤทธิ์ส่วนพันท้ายก่อนหน้านี้ผมเคยใส่อันนี้ครับ มันบวก accuracy นะ แล้วก็ถ้าใส่บาเรียวสั้นมันก็จะบวกเยอะมากครับตัวนี้ แต่ ผมอยากใส่ตัวนี้ครับ เพราะว่ามันสวยครับทุกคน บวก control แล้วก็ stability ครับ ความเสถียรนะครับผม อีกหนึ่งกระบอกครับ M1014 Shotgun ครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าลูกซอง 9 นัดกระบอกนี้เนี่ย เป็นอะไรที่ผมชอบจัดๆครับนะ muzzle เนี่ยผมใส่เป็น shotgun cannon muzzle brake ครับ ตัวนี้บวก control เต็มหลอดนะ นี่เป็นไง แล้วเป็นรอยเขี้ยวสุนัขครับ อย่างเท่ แล้วก็ใส่บาเรียวครับนะ มันมีบาเรียวอันเดียวแหละ เป็น breakpoint barrel นะครับ ส่วน pad ใส่เป็น Hornet Handguard ครับ บวก Accuracy ครับนะ อย่างละ 1 ใส่ทั้งหมด 2 อันครับ แล้วก็ใส่ handguard เข้าไป ส่วน Optic เนี่ยผมใส่เป็น OKP 7 Reflex Sight ครับนะ ตัวนี้ เวลาขึ้น scope ยิงมันมองสบายตาดีครับทุกคนสวยด้วยนะ แล้วก็ตัวแม็กเนี่ยใส่เป็น Speed Loader ครับนะ ทุกคนน่าจะมีกันอยู่แล้วครับ ส่วนพันท้ายเนี่ยผมใส่เป็น Collapsible Stock ครับ ตัวนี้เป็น บวก Handling เต็มหลอดแล้วก็ Control นะ เกือบเต็มแล้วก็ Accuracy ครึ่งหนึ่งครับ เท่จัดอ่ะผมบอกเลย แล้วก็ Foregrip ใส่เป็นZFSG Tactical Grip ครับ ตัวนี้บวก Control 1ขีดแล้วก็ Accuracy นะครับ โอเคทุกคนครับ ปืนทั้งสองกระบอกพร้อมประจันบานแล้วนะ ผมเป็นห่วงอยู่เรื่องหนึ่งคือลูกซองแฝดที่ผมถืออยู่เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าผมจะคิวทันคนอื่นเขาหรือเปล่านะ <laughs> แต่มันแรงครับ และระยะในการยิงมันค่อนข้างที่จะดีมากๆครับไปลุยเลย let's go โอเคทุกคนครับ มันเลือกได้ตัวเดียวด้วยครับนะ ก็คือ D Wolf ไปลุยเลย เอาว่ะเรายังอยู่ต้นเกมอยู่ยังได้อยู่นะ ไปเลย ปุ๊บ เดี๋ยววะเดี๋ยววะ เดี๋ยววะ นี่เรียบร้อยครับ เป็นไง เลงยิงแบบไม่เลงยิงได้หมดนะครับโอ้โหลูกพี่ตุ้มตามตุ้มตามเลยนะ เดี๋ยววะ เดี๋ยวก็เลย โอเค อยู่นู้นแน่นอน สไลด์ไปเลย โอ้โห เนี่ยมันจะพลาดตรงนี้แหละ <laughs> นี่จะพลาดตรงนี้แหละ เอาวะ ได้อยู่ได้อยู่นะครับผม เอาวะ สไลด์ไปเรื่อยๆ เขาใช้แต่ S12K กันวะ นะทุกคนกระสุนมันเยอะไงแต่ระยะการยิงมันห่วยแตกมาก S12K เฮ้ยข้างใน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 ตัวหนึ่งในตัวหนึ่งเพื่อน ชี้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  เฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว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 เพื่อน <laughs> นี่เข้าหัวดิครับ ไม่ต้องเลงก็ได้เดี๋ยวจัดเปิด G-Shock แล้ววิ่งล่าเลยครับผมสไลด์ลงไปนี่โอ้ย เฮ้ย skill ดีวูฟนี่กลายเป็นดีวูฟทุกทีเลยว่ะนะใช้ปุ๊บดีวูฟเลยครับ แต่ได้อยู่นะ ระยะเป็นเรื่องสำคัญครับนะสำหรับปืนลูกซอง อยู่ไหนหุ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย แทบตายแทบตายแทบตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่ไหนวะ <laughs> อยู่ข้างในชัวร์เลย นี่อุ้ยโอ้โห เฮ้ยตามอยู่แต่ก็ดูดีอยู่นะห่างกัน6แต้มทุกคน มาได้อยู่ ไปไหนแล้วครับมัวแต่ เล็ง พี่มาแล้วพวก นี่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  อุ้ยอุ้ยพลาด นี่แหละคือข้อเสียของความที่เราไม่แม่นครับแล้วกระสุนมันก็น้อยนะทุกคน แต่ก็สู้ครับได้อยู่เหมือนกัน ปุ้งเรียบร้อย โอเค ไปครับลุย เฮ้ยได้อยู่เว้ย ตีตื้นมาแล้ว หุยอุ้ย เราเข้าไปรับกระสุนแทนเพื่อนว่ะ <laughs> ไปครับ วิ่งเลย จำนะมันเกิดตรงไหนกันวะตรงนู้นเหรอ โอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนอุ้ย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 แทบตุย นี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว <laughs> โทษทีมันตกใจว่ะโทษทีมันตกใจ ไม่โดนหรอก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  อุ้ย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  ไปไหนวะ อยู่ไหนแล้ววะ โอเค อุ้ย อยู่ข้างๆอ่ะทุกคน เอาวะ เฮ้ยจะชนะเอาดา ทำเป็นเล่นไป เหมือนผมจะได้ยินเสียงคนวิ่งตามหลังวะโอเคเพื่อนนี่หว่า โอ้โหพลาด โอ้โหตายแล้วตายแล้วโดนมีด <laughs> หงุดหงิดจัดเริ่มหงุดหงิดแล้ว ได้ปะได้ปะ โอเค อยู่ไหนปะ นี่นี่นี่หมันหมันหมัน นี่ล่ะเฮ้ยเพื่อนเอา โอ้โหไม่โดนเลยเหรอเป็นไปได้ไงวะ ไอหมอนี่มันผิวไอหมอนี่มันผิว โอ้โห เอาว่ะชิงดำชิงแดงทุกคน โอ้โหดูนะระยะไกลไป วิ่งเลย ต้องเอาแล้วต้องเอาแล้วเผด็จศึกเผด็จศึก นี่ นี่ชิบหายไม่โดน โอเคเพื่อนตามล้างแค้นให้เรียบร้อย เรียบร้อยครับผมเฮ้ยข้างหลังโอ้โห เอาว่ะลุ้นจัดอะคะแนนอย่างลุ้นบอกเลย ขวาไม่มีซ้ายไม่มีโป่งครับ ข้างล่างล่ะ ข้างล่างมีไหมอุ้ย อุ้ยอุ้ยต้องได้สักตัวเหรอวะ ชิบหายแล้วจะแพ้เอาจะแพ้เอาทุกคน โอเค อยู่ไหนวะ ข้างๆเหรอ นี่อุ้ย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 เกือบตายเรานี่แหละเกือบตายโอ้ยเวรเลย โอ้โหเข้าหัว เวรเลย แพ้แน่ๆเลยว่ะ ไม่นะ ไม่นะ ยันไว้เพื่อนยันไว้ยันไว้ยันไว้ เฮ้ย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 โอ้โหตัวแจกแต้มนี่หว่าเราอะ
Our efforts have been unsuccessful,
โอ้โหแพ้เลยอะ
but we'll come back stronger.
สิ่งที่เรากลัวมันก็เป็นจริงๆครับนะ กระสุนน้อยแล้วก็ ยังไงดีอะ คิวไปกี่ตัววะขอดูหน่อย เฮ้ย11ตัวก็ ถือว่าน้อยนะเพราะมันเป็นลูกซองมันควรต้องคิวได้เยอะกว่านี้ครับ เอาว่ะ ไปครับลุยกันต่อทุกคนด่านเดิมเลย มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิเปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลยเปิดก่อนเลย เปิดก่อนเลยอุ้ยโอ้โห คือผมเห็นแล้วแหละว่ามันมีตัวเนี้ยวิ่งมาแต่ ไอ้ข้างหน้ามันใกล้กว่าไง นี่ไงวิ่งมาให้ยิงดีนะครับแบบนี้ก็ดีนะครับ อะไรอ่ะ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  โอเคมีเพื่อน นี่นี่ นี่เอาดิเอาดิ จัดดิเพื่อนจัดดิ จัดดิจัดดิจัดดิ มันต้องอย่างนี้ดิวะ มันต้องอย่างนี้ดิวะ อยู่ไหนวะ นี่ไงนี่โอ้โหตัวเดิมเลยว่ะ เปิดเลย
Exoskeleton activated!
วิ่งไปวิ่งไป แอบมาดิมาดิมาดิ วิ่งเข้าไปหาเลย วิ่งเข้าไปหาเลย อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ <laughs> โอเคเปลี่ยนหมุดก่อน ทำอะไรเหรอเพื่อนทำอะไรเหรอครับ วิ่งเลยจำ จำครับจำจำแล้วหวดแจ๋วเลย จังหวะนี้แจ๋วจัด เฮ้ยอะไรอะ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 กระโดดโหยงกระโดดโหยงรู้จักเปล่า มีปะล่ะมีปะล่ะ โอเคเฮ้ยโอ้ยชิบหายตกใจปืนอยู่ข้างหน้า <laughs> เอาว่ะได้เปรียบอยู่ครับตอนนี้ โดดมาทำไมเพื่อนสายหมอบเหรอ แน่แน่ ไปไหนอ๋อไปไหนอ๋อ อุ้ย โอ้โหตกใจหันไม่มองแป๊บเดียวเอง วูบเลยครับ ข้างหน้าเขาจะยิงกันได้ไหมเนี่ย มาแล้วเพื่อน มาแล้ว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 พี่มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว เอาวะ นี่อย่างจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนเดี๋ยวเราถอยกลับก่อนเสียเปรียบเสียเปรียบทุกคน ถอยกลับก่อนครับ อ้อมมาใหม่อ้อมมาใหม่ อ้อมมาใหม่อ้อมมาใหม่อ้อมมาใหม่นี่นี่นี่ อะไรอะไรอะไรต่อให้ยิงก่อนด้วย <laughs> ผมดูแล้วอ่ะสังเกตว่าพวกเขาจะใช้ S12K เหมือนกันนะ เยอะมากครับเพราะว่ากระสุนมันเยอะไงทุกคนแต่ระยะมันใกล้มากครับ นี่โอ้โหนะ จะกระโดดขึ้นไปยิงหัวเขาหน่อยโดนยิงกลับว่ะ จัดไปเปิดจีช็อคแล้ววิ่งเหมือนเดิมครับลุย พี่มาแล้วเพื่อน พี่มาแล้วนี่ไงนี่ไงเก็บหมดโอ้โห เจอ870ว่ะ870โหดเกิน เข้าใน เข้าห้องในเข้าห้องใน ได้อยู่นะพยายามยื้อแต้มไว้เพื่อน ข้างหลังเหรอ โอ้โหดอกเดียวยิงตั้งนาน <laughs> ยิงตั้งนานเขาสวนเม็ดเดียววูบเลยครับ นี่ เรียบร้อยครับ ผมว่าต้องมีตัวตรงนี้ โอ้โห พี่ก็ไวเกิน ชิบหายแล้วดูดีว่ะแต้มเขาแต้มเรา นี่จะแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย ตีตื้นมาแล้วไงทุกคน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อ้อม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  อ้อมอุ้ย โอ้โหพ่อหนุ่มสายซุ่มนี่หว่า ไม่ไหวแล้วเจอตัวซุ่มว่ะทุกคน แล้ว870ระยะโคตรไกลอ่ะผมบอกเลย เฮ้ยอะไรล่ะครับอะไรล่ะครับ ไวกว่าไวกว่า วุ๊บโอ้โหว่าแล้วมาข้างหลังจริงด้วย เป็นการใช้ skill ที่สิ้นเปลืองจัดนะว่ะ แอะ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  อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมาดิมาดิ มาดิมาดิโอ้โห มันมีวิธีใส่กระสุน <laughs> ไวกว่านี้ไหม <laughs> ว่ะ มาอีกแล้ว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  มาอีกแล้วนะเพื่อนมาอีกแล้วนะเพื่อน เอาว่ะเฮ้ยจะชนะเอานะครับโอ้โห คนเดิมเลย เฮ้ยผมอยากเกิดฝั่งนู้นบ้างวะ ฝั่งนี้รู้สึกเหมือนจะเสียเปรียบไงไม่รู้นะนี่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 เฮ้ยเดี๋ยวใส่แบบพอดีเพื่อนโอ้โห ไอเวน เก่งตอนแอนิเมชันอีกแล้ว <laughs> โอ้ reload พอดีเลยโดนยิง เหมือนจะมีตัวหมอบอยู่ใช่ไหม อุ้ย อีกหน่อยเดียวเองเพื่อนอีกหน่อยเดียวเองจะแพ้นะ บูดิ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  บูดิ นี่นี่นี่เสริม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  วิ่งเลย ฟับ นี่ไงโดดทำไมกระโดดเหรอขโมยขโจรเหรอเราอะ ไปครับ มาดิอุ้ยโอ้โหทุกคน บ้าเอ้ย มีปะล่ะ มาวะอยู่เดี๋ยววะซ้ายขวาหน้าหลัง นี่ไงนี่ไงนี่ไงอะไรอะไรกระสุนกูเยอะกระสุนกูเยอะ <laughs> กระสุนกูเยอะเพื่อนเอาดิครับ เอาดิครับชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ไวกว่าโอ้โห เอ้ยมันไวกว่าว่ะไอเวนเอ้ย โอ้โห กว่าจะตั้งลำเสียบกระสุนใส่ได้ชิบหายเขาใส่สองนัดเขาขึ้นลำได้เลย เอาว่ะแต่แล้วก็โอ้โห25ตัวทุกคนโคตรดุอ่ะบอกเลยเป็นไง skin หมาล่าเนื้อสุดจัดครับ เอาว่ะ มาทุกคนผมแถมให้อีกหนึ่งกระบอก X12K เห็นเล่นกันเยอะเหลือเกินมาติดไฟฉายด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยกูโดนก่อนเลย โดนก่อนเลยนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะใส่เข้าไปดิไม่ยั้งอยู่แล้วไม่ยั้งอยู่แล้วไม่ยั้งชิบหายกระสุนหมดพอดี มาดิก็มาดิก็มาดิโอ้โหเจอพวกดีกว่าโอ้โห เอาว่ะ เดี๋ยววะ เอาอยู่ไหนล่ะเพื่อนอยู่ไหนล่ะครับ ข้างหลังมันจะมีข้างหลังมามันจะมีข้างหลังวิ่งมา ได้ยินผมได้ยินโอ้โหมึงสไลด์มาจากบ้านเลยเหรอเนี่ยโอ้โห อ๋ออยู่นู่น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  นี่แน่กระพริบกระพริบไฟให้ด้วยกระพริบไฟให้ด้วย โอเค อยู่งั้นอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้น วิ่งเลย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  จะไปไหนจะไปไหนจะไปไหนมองเห็นนะเว้ยมีไฟมีไฟมีไฟหนุ่มพี่มีไฟชิบหายแล้วหน่วงเลยหน่วงเลย หน่วงเลยหน่วงจัด อุปกรณ์เยอะไปหน่อยหน่วงเลย เปิดจีช็อคครับวิ่งเลย เดี๋ยววะ เดี๋ยววะ นี่เนี่ยเอาคืนโอ้โห เฮ้ยมันต้องเข้าใกล้ๆนะมันถึงจะหวังผลได้ครับกระบอกนี้เฮ้ยมันหน่วงจัดเลยอะ ให้ตายเถอะ โอ้โหเอาดิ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 มีสองนัดมีสองนัดจะสู้อะไรวะมีสองนัดจะสู้อะไรวะโอ้โห เฮ้ยเรายังเป็นต่ออยู่นะทุกคนยังได้อยู่ นี่ไงไปไหนเหรอไปไหนเหรอไปไหนเหรอ ไปไหนเหรอไปไหนเหรอ โอเค โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย มันเกิดทางไหนวะข้างหน้าปะ เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ข้างๆอะทำไมเพื่อนมายิงข้างหน้าวะ เพื่อนตุยเป็นว่าเล่นเลยครับ มาเด็กก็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 มาเด็กโอ้ยเปลี่ยนกระสุนก่อนไปเปลี่ยนกระสุนก่อนใจเย็นเพื่อนโอ้โห ชิบหายแล้ว จากได้เปรียบกลายเป็นเสียเปรียบแล้วตอนนี้ วิ่งเลย นี่ไงล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ พี่ไฟกับพี่ไฟกับพี่ไฟ ขึ้นไปทางหลังบนไม่เข้าหรอกโอ้โห นี่ล่ะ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 หมันหมันหมันมาโอ้โห เวยเนย อ้อมดีกว่าไปตามเพื่อนเดี๋ยวตายหมู่ไปตามเพื่อนเดี๋ยวตายหมู่เดี๋ยวตายหมู่เดี๋ยวตายหมู่ อุ้ยอีกแล้วเหรอเจอเพื่อนโอ้โหใจเองนิ่งว่ะ <laughs> พี่แกนิ่งเกิน มีปะล่ะ อยู่เดี๋ยววะมันจะโผล่ไปอีกปะวะ ซ้ายขวาหน้าหลัง อุ้ย นี่ไงเอาไปดิเอาไปดิ อ้อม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 ทุกคนอ้อมโคตรหน่วงเลยว่ะแมตช์นี้ อยู่ๆก็หน่วงเฉยเลย วิ่งอ้อมเลยวิ่งอ้อม มีไฟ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 โอ้โห โอ้โหเอาว่ะแพ้แน่ๆเลยว่ะเฮ้ย ไม่ดูดีเลยว่ะแมตช์นี้ แมตช์นี้ไม่ดูดีเลยแมตช์นี้ไม่ดูดีเลยครับผม วิ่งเลย
Overload activated!
วิ่งไปเปลี่ยนแม็กครับคน แล้วก็วิ่งกลับ ฟึบ ฟึบโอ้โหชิบหายอยู่หลังสำล้อ <laughs> มันอยู่หลังสำล้ออะ เดี๋ยวนะมันเห็นแล้วแน่ วิ่งอ้อมเสียเวลาปะวะ วิ่งอ้อมเสียเวลาหรือเปล่าครับวิ่งอ้อมเสียเวลาหรือเปล่าครับ การยิงลูกซองกระบอกนี้มันต้องใกล้น่าดูนะทุกคน ต้องใกล้มากๆครับไม่งั้นยิงไม่ตายจริงๆอ่ะ โอ้โหไอ้นี่สไลด์จากบ้านเหมือนกัน
Our efforts have been unsuccessful, but we'll come back stronger.
การจะเข้าหาศัตรูเป็นอะไรที่ยากมากครับนะสำหรับปืนกระบอกนี้สำหรับผมนะคนอื่นอาจจะเล่นปืนกระบอกนี้เก่งก็ได้ครับ กี่ตัวเอ่ย16ตัวก็ใช้ได้อยู่นะ เอาว่ะ แต่ผมว่า โหมดเนี้ย870กับ725เนี่ยผมว่าโอเคนะเพราะว่าระยะเขาได้ครับนะถ้าปืนทั้งสองกระบอกนี้ครับ โอเคครับทุกคนก็ผ่านกันไปนะครับนะสำหรับ Shotgun Storm นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า ผมชอบ725มากนะเพราะว่าด้วยระยะของเขาเนี่ยยังต่ำ ประมาณ20เมตรครับ20เมตรทุ่นๆเลยนะคือหวังผลได้ครับถ้า21เมตรขึ้นไปนี่คือยิงไม่ตายแน่ครับต้อง2นัดเป็นอย่างต่ำนะครับว่าปืนกระบอกนี้มันแรงด้วยครับระยะก็ดีครับแต่เสียอย่างเดียวคือกระสุนน้อยครับแล้วผมเป็นคนที่ยิงปืนไม่ค่อยแม่นอยู่แล้วนะทุนเดิมส่วนM1014 ก็ถือว่าใช้ได้ครับนะก็ต้องอาจจะวิ่งเข้าใกล้หน่อยนึงครับแต่ก็หวังผลได้ S12K ที่ถืออยู่ตอนนี้ก็ผมคิดว่ามันน่าจะเฉยๆอ่ะมันกระสุนมันเยอะเฉยๆแต่แค่ว่าระยะมันใกล้มากๆครับเป็นปืนลูกซองที่ต้องยิงระยะใกล้ที่สุดในบรรดาโหมดลูกซองแล้วแหละนะทุกคนไม่ไหวว่ะกระบอกนี้โอเคครับคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยว part นี้คงต้องลากันไปก่อนครับทุกคนนะเดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน part หน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคแล้วกลับมาพบกันใหม่ใน part หน้าครับ See you soon every day ครับ